เรื่อง แผนที่ แผนผัง ภาพถ่าย น้องๆเคยสังเกตหรือเปล่าครับว่าภายในบริเวณชุมชนของน้องๆมีโรงเรียนและสถานที่สำคัญต่างๆตั้งอยู่ตำแหน่งใด ในบทเรียนนี้เรามาเรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับตำแหน่งระยะและทิศทางของสถานที่ในชุมชนไปพร้อมๆกับพี่สุดเขตกันเลยครับ แผนที่คือการแสดงส่วนต่างๆบนพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยแสดงบนวัสดุแบนราบเช่นกระดาษโดยมีการย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลงมีสัญลักษณ์แทนของจริงซึ่งแผนที่ทำให้สามารถรู้ว่าสถานที่สำคัญต่างๆตั้งอยู่ตำแหน่งใดและสามารถนำทางเราไปยังสถานที่ต่างๆนั้นได้ ส่วนองค์ประกอบของแผนที่จะประกอบไปด้วยชื่อของแผนที่ มาตราส่วน สัญลักษณ์ต่างๆ และทิศนะครับ สัญลักษณ์บนแผนที่เป็นเครื่องหมายที่แสดงสิ่งต่างๆเช่น 1. สัญลักษณ์ต้นไม้ 2. สัญลักษณ์แม่น้ำ 3. สัญลักษณ์ถนน แผนผังคือการย่อส่วนสิ่งต่างๆบนพื้นที่ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นเพื่อให้ทราบที่ตั้งของสิ่งเหล่านั้น เช่นแผนผังชุมชน แผนผังชุมชน ในภาพคือตัวอย่างแผนผังชุมชนจะแสดงตำแหน่งและสถานที่ต่างๆเช่น 1. โรงเรียน 2. ถนน 3. บึงน้ำ 4. สถานีตำรวจ 5. ที่ว่าการอำเภอเป็นต้น แล้วน้องๆจะรู้ได้อย่างไรว่าสถานที่ต่างๆอยู่ในทิศทางใดบ้าง เราดูได้จากเข็มทิศ ที่มี4ด้านคือทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนั่นเอง เรามาดูความสัมพันธ์ของสถานที่ต่างๆในชุมชนกันครับเช่น ตลาดตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสวนสาธารณะ วัดตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของสนามกีฬา น้องๆตอบได้ไหมครับว่าสถานที่ใดอยู่ไกลจากโรงพยาบาลมากที่สุด ตอบได้ไหมเอ่ย ที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ เรามาดูภาพถ่ายกันครับ ภาพถ่ายคือ ภาพที่บันทึกด้วยกล้องถ่ายรูปให้เห็นลักษณะของสถานที่ต่างๆในภาพเช่น ภาพถ่ายชุมชนแสดงถึงที่ตั้งริมฝั่งแม่น้ำเป็นชุมชนหนาแน่นและมีตลาดภายในชุมชน เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ เมื่อน้องๆได้ศึกษาเรียนรู้แผนที่แผนผังและภาพถ่าย น้องๆสามารถบอกที่ตั้งของสถานที่สำคัญในชุมชนได้หรือไม่จบบทเรียนแล้วน้องๆลองสังเกตดูนะครับว่าชุมชนของน้องๆมีสถานที่สำคัญอะไรและบ้านของน้องๆอยู่ใกล้กับสถานที่ใดบ้างเพื่อที่จะได้เข้าใจสภาพพื้นที่มากขึ้นสำหรับบทเรียนนี้พี่สุดเขตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ